จากครั้งก่อนนะครับที่ได้ unbox ไปนะครับว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง ต่อไปจะเป็นการเซตนะครับออนไลน์ของตัวเครื่องเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าต่างก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมต่อไปภาพก็จะขึ้นปกติ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ตัวการติดตั้งระบบ เลือกหัวข้อเครือข่ายครับ และจะเห็นตัว ไอ พี ของตัวเครื่อง ให้เราติ๊ก ดี เอช ซี พี เป็นการรับ ไอ พี อัตโนมัติ เนื่องจากแต่ละบ้าน ไอ พี จะไม่เหมือนกันครับ ต่อไปครับ ให้เรากดตกลง เสร็จแล้วครับ เพื่อความแน่ใจว่า ไอ พี ที่เราได้มา ได้รับหรือยัง และตัวเครื่องออนไลน์หรือยัง ให้เข้าไปที่ตัวการตั้งค่าระบบอีกครั้งหนึ่ง และเข้าไปที่เครือข่าย สังเกตนะครับ เครือข่ายสุขภาพสีเขียวนะครับ จากเมื่อกี้ที่จะเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้ ไอ พี ได้แจกมาเรียบร้อยแล้ว คือเครื่องได้ทำการออนไลน์แล้ว ถ้าสมมติเราต้องการดูผ่านมือถือ ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน HiView WiFi และนำตัวแอปพลิเคชันมาสแกนตรงคำว่า Make ไอ ดี จาก part ที่แล้วครับผมผมได้แนะนำนะครับผมในส่วนเรื่องการเซตค่าออนไลน์ในตัวเครื่องแล้ว ต่อไปจะเป็นการเซตค่าออนไลน์ผ่านตัวมือถือนะครับว่าใช้ยังไง อันดับแรกครับให้เราทำการโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า HiView WiFi เสร็จแล้วทำการสมัครตัวแอปพลิเคชันให้เรียบร้อย พอเราสมัครตัวแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยแล้วจะเข้าในสู่หน้า ต่อไปให้เรากดที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง จะขึ้นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวเครื่องบันทึกนะครับ ในหัวข้อตั้งค่าระบบนะครับ หัวข้อเครือข่าย และจะมี คิว อาร์ Code อยู่ ให้เราเอาตัวมือถือสแกนที่ตัว คิว อาร์ Code เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าเพิ่มอุปกรณ์ ให้เรากดคำว่าเพิ่ม เสร็จแล้วครับผมให้เราตั้งชื่ออุปกรณ์ เช่นอะไรก็ได้ เช่นบ้าน ห้องนอน โรงรถ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในส่วนตรงนี้ผมจะไม่ตั้งชื่อนะครับ ให้กดยืนยันได้เลย เพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ สมบูรณ์ เพียงแค่นี้เราก็สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้แล้วครับผม